สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะมาจัดสเปคคอมงบประมาณ สองหมื่น นะครับครบชุดเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเล่นเกมได้ลื่นไหลแค่ไหนนะครับ adpok ก็มากับเกม GTAV FiveM เลยนะดูครับ frame rate โอ้โหตะการตามากนะครับเก้าสิบเฟรมนะครับตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Daily นะครับคนอยู่ในเซิร์ฟตอนนี้จะอยู่ประมาณเก้าสิบเอ็ดคนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดู ครับอันนี้ อยู่ที่เมืองนะครับผมอยู่ในเมืองคนเยอะๆแบบนี้นะเห็นไหมครับ frame rate หนึ่งร้อยเฟรมนะครับแต่ถ้าคนเยอะๆเนี่ยแบบเขาแบบไปเอา airdrop กันอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมีนัดตีกันเป็นแก๊งเนี่ยอาจจะเหลือประมาณสิบเฟรมต้นๆถึงยี่สิบเฟรมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง พาไปดูที่เขาทำของกันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมใส่ไมค์ก่อนนะครับเผื่อ มี เอฟ ซี ทักมานะครับ กดตัว E อ่านี่ครับตอนนี้เบิกของนะครับเบิกรถสิครับเรียกว่าเบิกรถนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับหน้าจอก่อนนะครับรู้สึกว่า แสงมันจะไม่ค่อยเห็นนะ โอเคครับ ผมหาปุ่มก่อนนะครับทุกคน โอเค ไปครับผมหาปุ่มไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขับไปเลยแล้วกันนะครับแต่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่นะโอเคครับตอนกดเมนูต่างๆนะครับก็ทำได้อย่างลื่นไหลเลย เดี๋ยวเราจะมาลองขับรถกันดู นี่ครับในเมืองตอนนี้มันมืดๆนะ นี่ครับอยู่ในเมืองโอ้โหดูดิ frame rate เป็นร้อยเฟรมเลยอ่ะคือแบบมันแรงมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นร้อยเฟรม อ่ะเดี๋ยวผมขับถูกที่ไหมนี่ ไปครับเออ เออ โอ้โหโดนชนครับ ดีนะรถไม่พังนะไปครับไปต่อเดี๋ยวผมรัดเข็มขัดก่อนนะครับ อืม นี่ครับอยู่ในเมืองร้อยเฟรมเดี๋ยวเรามาดูการปรับตั้งค่าก่อนดีกว่ามา การปรับตั้งค่าตอนนี้นะครับผมปรับเป็น เอส ดี ครับพัน หนึ่งร้อยห้าสิบสองคูณแปดร้อยหกสิบสี่นะครับส่วนกราฟิกผมจะปรับเป็นต่ำทั้งหมดเลยนะครับตรงขีดตรงเนี้ยผมจะปรับเป็นกลางๆนะครับแล้วก็พวก Text to Normal Shader Normal Shadow Normal นะครับพวก เอฟ เอ็กซ์ เอ อะไรอย่างเงี้ยครับผมปิดหมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครเล่น FiveM บอกเลยว่าสเปคนี้เล่นได้อย่างสบายๆเลยนะเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองขับไปที่ที่คนเยอะๆให้ดูนะครับว่าจะได้ frame rate ประมาณไหนนะครับ เนี่ยครับ frame rate ลากยาวเป็นร้อยเฟรมเลยนะเดี๋ยวเราจะมา ดูกันให้อีกทีนะครับว่า ตอนที่แบบคนเยอะๆแล้วเนี่ย frame rate มันจะได้ประมาณไหนนะครับ จริงๆ ถ้ามีงบต่ำกว่านี้ได้ไหมประมาณ หมื่นห้าพัน ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ frame rate มันจะไม่เยอะเท่านี้นะครับเนี่ยครับแต่ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบเฟรมร้อยสามสิบหกเนี่ย เคยแตะร้อยสี่สิบเฟรมก็มีเหมือนกันนะครับโอ๊ย โอ้โห รู้สึกว่าแสงแดดมันแยงตาไปหน่อยครับผมมองทางไม่เห็นนะครับ ครับอืมแต่รถบอกเลยว่ารถค่อนข้างทนเนี่ยครับร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบหกเฟรมเลยอ่ะดูดิโอ้โห คือแบบลื่นหัวแตกเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าอาจจะเป็นที่เซิร์ฟด้วยนะครับ เนี่ยเมื่อวานมี AirDrop แถวๆตรงนี้นะครับคนอย่างเยอะเลยเกือบร้อยคนอ่ะนะครับ frame rate จากประมาณร้อยสามสิบใช่ไหม เหลือประมาณ สิบเฟรมขึ้นไปอ่ะนะครับเออแต่ก็ไม่ถึงกับ lag กับค้างนะมันแค่มันแค่หน่วงนะครับ มันแค่หน่วงเพราะการ์ดจอมันไหวแค่นั้น นะครับอันนี้ผมขับ ไปยาวๆเลยนะครับ โอ้โหก้มจอลงได้ไหมเนี่ย โอ้ย นี่ครับ เห็นกันอยู่ใช่ไหมครับนี่ครับร้อยห้าสิบสองเฟรมอ่ะดูดิโอ้โหมันแรงมากแค่ไหนครับทุกคน งบ สองหมื่น นะครับได้ครบชุดได้หน้าจอสิบเก้านิ้วนะหน้าจอประมาณสิบเก้า ยี่สิบนิ้วแล้วก็ คอมหนึ่งเครื่องนะครับพร้อมตัวรับ Wi-Fi ห้าจี เมาส์คีย์บอร์ดครบชุดนะครับ นะครับนะครับ เดี๋ยวตอนเจอคนเยอะๆเดี๋ยว frame rate มันจะลดหลั่นกันลงมานะครับเดี๋ยวไปดูที่แบบ รถเยอะๆแล้วคนเขาทำของกันนะครับไปดูใน ส่วนของโกดังนะครับ นะครับอันนี้จะ ผมออกมารีวิวนอกห้องรีวิวนะครับเพราะว่าห้องรีวิวผมจัดเซตไว้อีกเครื่องหนึ่งนะครับขี้เกียจยกขึ้นยกลงก็เลยออกมารีวิว outdoor นะครับอาจจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับตอนนี้จากประมาณร้อยกว่าเฟรมตอนนี้พอ พอเข้าไปที่คนเยอะๆแล้วใช่ไหมครับมันก็จะ frame rate ก็เริ่มลดแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับ เหลือสี่สิบเฟรมแล้วนะครับ เหลือสามสิบเฟรมแล้วนะครับ อ่านี่ครับ ทำกันให้ดูแบบนี้เลยโอเคครับออกมาจากรถ ปลดเข็มขัดนะครับ โอเคไปครับ นี่ เดี๋ยวลองวิ่งกันแถวๆหน้า ตรงนี้ให้ดูกันก่อนเลยนะครับมันแค่หน่วงนะครับมันแค่หน่วงไม่ถึงกับกระตุกไม่ถึงกับค้างจนเล่นไม่ได้เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม เออเป็นไงน่าสนใจไหมครับผมจะลองเดินเข้าไปให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เดินเข้าไปตรงนี้นะครับ สี่สิบเฟรมเห็นไหมสี่สิบ ห้าสิบเฟรมนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เดินวนๆแถวนี้ครับมีคนกี่คนเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ ตรงนี้ประมาณเก้าคนนะครับเนี่ยโอ้โหมีดีดไปเป็นร้อยเฟรมด้วยนะครับเห็นไหม เล่นได้ลื่นไหลเลยนะครับทุกคน ไปครับเดี๋ยวเรา วิ่งออกไปข้างนอกดูนะพอวิ่งออกไปข้างนอกนะครับเนี่ยครับแตะร้อยเฟรมเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคน ที่เราไปสถานที่นั้นๆด้วยนะผมยิ่งคนเยอะ frame rate ก็ drop ลงเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติมากๆเลย ในส่วนของสเปคนี้ก็เป็นสเปคคอมเผื่อโตด้วยนะครับสามารถอัปเกรด ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า ไอ เจ็ด ได้สามารถเปลี่ยนการ์ดจอให้มันแรงกว่านี้ได้นะครับถ้าเปลี่ยนการ์ดจอให้มันแรงกว่านี้ frame rate ก็ ตกลงไม่เยอะแล้วก็เล่นเกมได้ลื่นไหลภาพสวยยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับปรับความละเอียดได้สูงยิ่งขึ้นเพราะว่าเครื่องเนี้ยมันเป็น ไอ สาม แล้วนะนะครับ ไอ สาม เนี่ยคือมันเล่นเพียงพอนะเนี่ยมันกินไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแรมเนี่ยแรมเครื่องเป็น สิบหกกิกกินไปแค่ สิบ เท่านั้นเองครับ ซี พี ยู ไหว แรมไหวแต่การ์ดจอเนี่ยมันมันมันไหวแค่นี้นะครับมันก็เลยได้ประมาณนี้แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่ามันโอเคเลยอะนะครับ เนาะถ้ายังไงก็ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถาม adpok ได้เลยนะครับมีงบเท่าไหร่ต้องการการใช้งานแบบไหนอยากได้เคสคอมพิวเตอร์หน้าตาเป็นยังไงผมจัดให้ได้หมดเลยนะครับ จัดส่งโดยบริษัท Kerry Express นะครับมีเก็บเงินปลายทางสามารถผ่อนได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนขอแค่ให้มีบัตรเครดิตนะครับก็ผ่อนได้แล้วนะ โอเคส่วนถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ที่ adpok ไว้ test เนี่ยเซิร์ฟมันชื่อ Daily นะครับเซิร์ฟชื่อ Daily D A I L Y นะครับ นี่ครับนี่นี่ D A I L Y นะครับลองพิมพ์ดูนะ อันนี้ไอ้ไอ้แก๊งเขียวนี่เมื่อวานรู้สึกว่าจะชวนผมเข้าแก๊งด้วยเนี่ยเขาบอกว่าการแต่งตัว adpok เท่จังครับ อืมนี่ครับลอง burn ยางนะครับเห็นไหม เล่นลื่นไหลเลย อืมเนี่ยสบายสบายครับผมสบายสบายเลยนะถ้าไม่เอาจอนะครับเอาแค่เครื่องคอม อ๋องบจะเหลืออยู่ประมาณสักประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ เนี่ยครับโอ้โหเป็นร้อยเฟรมด้วยดิเฮ้ยสุดยอดเลยไหมครับทุกคน อืม FiveM นะทำได้ขนาดนี้เลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวผมขอเอารถไปเก็บก่อนนะครับเอ็น โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเอารีวิวงบประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับจะเป็นสเปค เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ จี มาให้ดูนะผมเป็นสเปคคอมเผื่อโตอีกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในคลิป ต่อไปนะครับเนี่ยผมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจาก adpok นะครับ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ